ตอนเสียงเรียกจากความมืดสวยจังเลยล่ะให้ใช่หรอคะผมว่ามันเหมาะกับคุณเ่ยขอบคุณมากเลยคะ่ะแต่ว่าฉันรู้แล้วว่าความจริงแล้วนะคุณอยากจะให้เอริกะเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้วนะคูมิจะไม่ชอบเธอเลยคนอะไรก็ไม่รู้่ะ ขวดดีไม่มีมารยาทชอบทำทพิธีแปลกๆพิธีมีคนเคยเห็นเธอโดยเฉพาะตอนกลางคืนอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเเกิดอ,อ,อ,อะไรขึ้นเนี่ย เมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีคนหายที่เขตเอสสองจริงหรอคะนี่เป็นรายที่แปดแล้วนะออนี่ใหม่ลองเปิดแผนที่ดูสิมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหมอืมคนที่ได้รับแจกว่าหายไปเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหนุ่มสาวอะ่ะจะหายไปตอกนกลางคืนหลักที่สองอีกอย่างนะที่น่าสังเกตก็คือ <c oughs> ทุกคนที่หายไปเป็นคนของโรงเรียนมัธยมเดียวกันโอ้จริงๆด้วยสิ โรงเรียนสตรีเซนนอนนั่นเหสาวเพียบเลยครับชอบอ๋อฮึมากเทเป็นต่อเฮ้ยว้าวที่อาจารย์เขาได้เซ็นเอารู้ใจเย็นนะครับถ้าต้องการลายเซ็นผมเนี่ยกรุณาเข้าแถวด้วยนะครับอนนี่ทั้งหมดนี่เลยเหรอขอลายเซ็นผมเนี่ย ก็มาแจกลายเซนโอ้หเด็กพ to to ัธยมทั้งน ja, ั้นแหละชอบเรียวเรียวจ๋าขอตัวก่อนนะเรีฮะเรียวคุณใหญ่คะนักเรียนที่หายไปทั้งหมดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันใช่หรือเปล่าคะใช่ค่ะถ้าหากว่าคุณจะให้ดิฉันช่วยอะไรก็บอกมาได้ของสะสมพวกนี้ดูแปลกแปนะครับคุณสะสมพวกเวทมนต์ของขลังด้วยเหรอคะเล่นของเหรอ ี่อะไรเหรอจ๊ะหนูหอนเจอหนูนำรายงานงบประมาณของสภานักเรียนมาส่งค่ะแต่ว่าหนูมาใหม่ดีกว่าค่ะไปก่อนนะคะอ๋อไปก่อนค่ะจ้าน่ารักจังเลยารยาาก็ดูเรียบร้อยนะ จะเอ้เจ็บโอ้ยว่าไงเป็นไงบ้างผู้ชายดูท่าทางบองบองนะไม่เหมือนผู้หญิงเลยดูน่ากลัวนี่เอริกาคืนเนี้คือจะทำยังเหรอแน่นอนเราต้องไล่พวกมันออกไปให้หมดเลยล่ะ นี้รู้ดีจังเลยนะว่าดเขาเป็นพวกเวทมนต์น่ะฉันเคยมีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับจิตและสัมผัสที่หกมาบ้างนะ่ะก็เลยรู้ว่ามีหน้าตายัางไงถึงจะเกิดในยุคนี้โอก็เก่งจริงนะตัวแค่นี้<ม>แต่ผมไม่ต้องเรียนผมก็รู้อยู่แล้วล่ะมีความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็ดีกับตัวอยู่หรอกนะถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกทางนะ่ะหยุดบนนะแปลกจังเลยผมคำมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจ,จะหลงทางซะแล้วอะ่ะนี่โถหยุดจากกระแนหันแบบนี้ได้ไหมเล่าโอ้ยผมไม่ได้ทำอุ้ยเก็บอีกแล้วนะถอยหลังทำไมก็บอกแล้วไงไม่ใช่ผมทำะใครทำก็ไม่รู้ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเวโมนต์จงเจริย เขาจะอยู่ในจงใน่วงพวกูคของเราพวกเขาจงงาขอขอให้ทั้งสองน่อสนุกกันคีคปิดประตูไม่ได้ทำไงดีโอ้รุ่นพี่ไม่ใช่ G O E นเหรอเปิดไม่ได้เกิดอะไขึ้นกันแน่เนี่ยอย่ายกโมโหนะตายเลยพี่เอาสิมา นร้จักพี่ทองเจอซะแล้วยิงเลยอ๋ตาแล้วอาสกบแพ้มาแล้วสองคนนะั่นน่ะฝีมือไม่เลวเลยนะฉันคิดว่าเราสามคนคงไม่พอหรอกต้องหาใครมาช่วยอีกคนฉันคิดว่าฉันหาได้แล้ว ไม่ใส่ด้วยนะกับเขาล่ะเอริกา้าตั้งแต่แพ้การแข่งขัน,ขน,ขนว่ายน้ำตอนนั้นไปใช่ไหมแต่ว่าน้่านก็ไม่ใช่ความผิดของเธอเลยนี่นาฉันไม่เห็นใจเธอจังเลยมันช่วยไม่ได้เพราะว่าฉัน ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนี่นาตอนพวกเราเป็นเด็กๆนะก็ถูกพวกเขาโยนความผิดมาให้เป็นประจำนั่นแหละถึงเวลาแล้วละ่ะที่เราจะต้องตอบแทนพวกเขาให้สาสั้าถ้าไม่มีรุ่นพี่เราก็จะสบายใจไม่ใช่หรอ ฉันคิดว่าเรื่องเมื่อวานนี้นะคงไม่ใช่ว่าเราหลงทางเองหรอกหมายความว่ไาไ,ไงอ่ะเราถูกสาประหลาดเรียกเข้าไปนะสิผู้ที่หายสับสูญไปก็คงเหมือนกันนะั่นแหละนี่นี่เป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่งคนที่หายไปนะฉันลองลากเส้นดูแล้วล่ะนี่ไนงะอะไรเหรอเพนตากรัมดาวโกบูเพนตเตโกงนะมันก็คือแผังเวลาที่ใช้สำหรับเรียกเวทมนต์เนี่ยถ้าเธอเอารูปถ่าย คนที่เธออยากจะจัดการใส่ไว้ตรงช่องกลางนี้ล่ะก็จากนั้นชิจิรุจะจัดการให้เธอเสร็จเรียบร้อยเลยชิจิรุเหรอใช่ชิจิรุเธอจะเข้าข้างคนที่อ่อนแอและมีจิตใจที่งดงาม mm. เขาจะทําโทษมนุษย์ที่มีนิสัยไม่ดีเธอเข้าใจนะเธอคิดว่าเธออยากจะแก้แค้นใครละ่ะยูกิคือคนที่พวกเราเลือก ให้เข้ามาเป็นสมาชิกของเราอีกคนนี่เป็นที่ตั้งของมันเหรอเนี่ยว่าไงอ่ะมันจะสมบูรณ์ได้จะต้องมีสิบจุดนะแต่ว่าตอนนี้ขาดอยู่หนึ่งจุดถ้าครบแล้วมันจะมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นที่นี่คงเป็นจุดสุดท้ายแล้วอะนะจริงปะจากนั้นแล้วเนี่ยกระจกก็จะแตกอ,อย่างตาเห็นฮะมันคงจะไม่เกี่ยวกับหราแนะ มันเป็นการแสดงถึงความจริงใจนะความจริงใจต่อปีศาจที่เกลียดกระจกไงล่ะโอ้ปีศาจนะผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวก็เข้าใจไปเองนั่นแหละอีกนานไหมนั่นทำมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะโอ้โหนี่น้องเจ๋ออ้าวน้องเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ป้าเอ้ยไม่รู้จักวิธีเข้าหาผู้หญิงซะเลยนี่สสะทเียงห่อนไปด้วยของเม่นมนพวกเขาก็จะมีในการควบคุมพวกเขาก็จะมีในการควบคุมของเราพวกเขาก็จะมีในการควบคุมของเราพวกเขาก็จะมีในการควบคุมของเราน้องจ๋าชิดิไปไหนแล้วเดี๋ยวสิเออเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย เราพลาอีกแล้วฉันว่าความแค้นของเธอจะไม่พอหร้วนะอะไรกันเนี่ยฉันยังไม่เข้าใจที่บอกเธอทำกันเลยอะ่ะเด็กใหม่ก็แบบนี้ละนะเดี๋ยวก็เก่งเอง มันจะไม่ได้ผลหรอกนะถ้าเธอยังมีคนคอยขวางอยู่ฉันจะต้องจัดการกับคนสองคนนั้นซะละหมานายนี่เท่เหลือเกินนะอย่าเป็นหมอผู้รอรับผู้หญิงนี่นะทำได้ดีมากทำได้ดีมากโอ้โหโเจ็บเลหนะโอ้โหมันเจ็บนะที่เรียวสัตว์ประหลาดนั้นเป็นปีศาจจริงเหรออืมสมัยก่อนมนุษย์เชื่อว่าบนโลกนี้เรายังมีสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ ก็ฉันรู้ว่าไม่เห็นตัวตนเนี่ยจะจัดการกับมันยังไงดีละ่ะฮะต้องมีใครที่มีความรู้เรื่องเวทมนต์ที่จะไปจัดการกับปีศาจเราต้องหยุดมันให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปแล้วใครกันจจะหยุดมันได้ฮะใครกันก็คนที่เรียกปีศาจขึ้นมาไงล่ะจะเป็นคนเดียวที่รู้เราต้องสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนทําแล้วครูใหญ่จะรู้เรื่องนั้นเหรอแล้วเธอจะเชื่อเราสองคนกันเหรอ หลักฐานก็ไม่มีสัมผัสที่ห้าของผู้หญิงเราสัมผัสที่ห้าเนี่ยนะหลักฐานดีมากเลยตัวเองพี่ชายเออคือนี่เรียวไปก่อนได้ไหมอะไรล่ะคือผมปวดที่ผมไม่ไหวแล้วนะต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปนะไปก่อนนะนะนะเพื่อนๆของชาได้อยากได้เลยใจหนูคุณมากเลยอะอยู่ไหนล่ะ เด็กผมก็มีดี่ต้องการลายเซ็นของพี่เมียอ,อยู่หลายเยอะออออฉันว่าแล้วคนนั่นเองที่เป็นมนต์ดำอย่าเขา้าใจฉันผิดสิฉันเพียงแต่อยากช่วยในความต้องการของเด็กที่เราสงสารให้เป็นความจริงเท่านั้น ไม่ต้องมาพูดดีหรอกแกเพียงต้องการใช้เด็กพูดนั้นเป็นเหยือห่อลอกอย่าทำเป็นพูดดีหน่อยเลยนะอืมฉันเพียงแค่อยากจะตอบแทนบวกเขาที่ทำให้ฉันออกมาสู่โลกภายนอกนะอีกครั้งช่วยไม่ได้คนที่ถูกฉันใช้มันโง่เองตอนนี้เด็กไม่จะเป็นกับฉันแล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันมีพลังเต็มที่แล้วแล้วพอจัดการมนุษย์ต่างโง่ได้แล้วใครจะยอมที่แกทำอย่างนั้นหรอกไม่มีทางหรอก โอ้โหขาไปสินั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการและข้าก็คิดว่าถึงเวลาของข้าแล้วโอโหแล้วนะไอ,อ้ทรงเลเซนไม่มีรมเซนละเธอยุดดับโยกิันว่านะก็เพราะว่าใจดีอย่างนี้นีส่สิถึง ทำให้เป็นแบบนี้ถูกแย่งของที่ตัวเองรักไปฉันอดทนมานานแล้วด้วยนี่เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กอยู่เธอเป็นคนใจดีแต่ว่าทําไมตอนนี้เธอถึงเปลี่ยนแปลงไปถ้าไม่อยากเป็นพวกเดียวกัน <c oughs> ก็อย่าอยู่เลยดีไหมล่ะอย่าอยู่แล้ว จบชีวิตกันสักทีนะฉันผิดมากเลยใช่ไหมใครที่มาขวางฉันฉันจะจัดการให้หมดเลยเละมนุษย์เราทุกคนต้องมีสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันตอนนี้เธอก็จะไม่เหลือใครอีกเลยความเป็นเพื่อนจะหมดไปเพราะว่าพวกเธอก็จะไม่มีใครครพพวกเธอ มันก็แค่คนขี้ขลาดไปฝากความหวังกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วพวกเธอจะมีความสุขได้ยังไงกันล่ะ แะ้วมากงนะขนาดเี่มาชิจูร่าฟื้นแล้วชิจูร่าฟื้นแล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอดูให้ดีสิมันไม่ทำให้คนเรามีความสุขได้มันคือปีศาจปีศาจ มันดูน่ากลัวจังเลยพวกเราทำดีไปแล้วอะเราจะไม่ทำอีกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ถึงแม้มันจะเป็นปีศาจแต่ว่าเจ็บไหมเนี่ยขอโทษนะเตื่นได้แล้วกลับมาเป็นเอริกะคนเดิมสักทีเถอะขอร้องเลยกลับมาเป็นเอริกะเพื่อนของฉัน นข้าร้องยูกิยี่ิจดการบมาเองพวกมน้องไปหลบอยู่ก่อนนะจ้าสู้มันไม่ได้หรอกนะ ตัวไวก็ตายปล่ายังไงพี่ต้องสู้พี่ไม่ถอยอยู่แล้วจ้ะพี่ต้องสู้เพื่อน้องทุกคนซึ่งซึ่งจัะ

ผมจะดูเดือดจริงๆเลยต่อสู้กับปีศันมอสดำ แสงอะไรไแสงเทียนเนาะแสงที่ในชีวิต ทำไมทำไมต้องเอาขวาปีศาจไว้ด้วยละ่ะถ้าเราติดยนนั้นได้เรา,เาก็จะจัดการปีศาจให้สาเร็จนั่นมันอะไรอ่ะมันม,มีมันเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะต้องเป็นหัวใจของเจ้าปีศาจแน่ๆเลยอ่ะกระจบเอากระจกวางไว้ตรงกลางนะี่ ไม่ได้หรอกเราจะเข้าไปเพียงคนเดียวไม่ได้พวกเขากรคนเดียวไม่ได้หรอกนะพวกนะเ,เราต้องช่วยกันทั้งสี่คนนั่นแหละเราจะต้องร่วมมือกันเราต้องช่วยกันแล้วฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ว่ายังไงก็ตามมาร่วมมือกันจัดการกับชจ้าปีศาจมือของพวกเธอทุกคนฉันรู้สึกว่าออกอุ่นแล้วก็นก็คเคยจับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ว่าฉจนก็ไเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันอาล่ะพวกเรา นี่ก็น่ารักในเโลกของพวกเราเนี่ยยังมีความมืดมิดในอวกาศที่เรายังต้องค้นหาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากแค่ไหนนะแต่สิ่งที่ยังไม่อาจเข้าใจได้นั่นคือจิตใจคนเราทุกคนจริงมหมเฮ้ตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยก็เห็นพูดดีวันนี้แล้วไงจ๊ะจะเปลี่ยนจะมาชอบฉันเหรอบ้าเหรอ เออคืออมาแล้วโอ้พีกพ่น้องนี่เองเหรอไม่ไจ้เลยหรือเปล่าจ้าแม่ไม่อแ้เจ้าพี่นล้จ้าไเดกะ่ดกดกเเด่เ สาวชอบฝันถึงบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายหรือฝันดีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันมันเป็นความบังเอิญหรือไม่ติดตามชมอุลตราแมนได่หน้าในตอนนกยักษ์ในความฝัน